สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูนิวอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ป .2 ในชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่ม1นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ยังอยู่ในหน่วยที่ 6 ก็คือการคูณอยู่นะลูกในหน้า 202 นะคะ ต่อไปค่ะ ก็อันนี้ก็คือเป็นเสริมทักษะนะคะ เสริมทักษะ ก่อนที่เราจะเรียน หัวข้อนี้เราก็ต้องรู้จุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนนะคะเมื่อนักเรียนเรียนเสริมทักษะอันนี้เสร็จแล้วนักเรียนสามารถ ทบทวนและฝึกฝนแบบฝึกเสริมทักษะหน่วยที่ 6 ก็คือการคูณให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูคำสั่ง ข้อที่ 1เติมผลคูณให้ถูกต้องหน้า 202 อยู่นะคะ ข้อที่ 1นักเรียนเห็นตัวเลขไหมคะ เห็นเลข 2 อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายคูณนะคะ2คูณกับ 2 อันนี้เราใช้สูตรคูณแม่อะไรคะแม่ 2 2คูณ 2 ได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ2 2 4ใส่เลข 4 ไปเลยค่ะ ต่อไป3คูณ2 3คูณ2ก็สูตรคูณแม่ 2 เหมือนเดิมนะคะ3 2 เท่าไหร่คะ6ใส่ไปเลยค่ะ ต่อไป4คูณ2 4 2 เท่าไหร่คะเท่าไหร่ลูก4 2 8 ใส่ไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ5คูณ2 5 2 เท่าไหร่คะ10ทันไหมคะ ต่อไปนะคะ6คูณ2เท่ากับ6 2เท่าไหร่คะ6 2 12นะคะ ต่อไป7คูณ2 7 2เท่าไหร่คะ เท่าไหร่ลูก7 2 14นะคะ ต่อไปค่ะ8คูณ2 8 2เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย8 2 16นะคะ ต่อไปนะคะ9คูณ2 9 2เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะ9 2 18นะคะ ทันไหมเอ่ยอ้าวต่อไปข้อที่2นะคะ ถึงข้อ2แล้วนะ ทันไหมคะ ต่อไป 2คูณกับ3อันนี้สูตรคูณแม่3นะคะนักเรียน2 3เท่ากับ6เขียนเลข6ไปเลยค่ะต่อไป3คูณ3เท่ากับ3 3เท่าไหร่คะ9ต่อไปนะคะ4คูณ3 4 3เท่ากับ เท่าไหร่คะ4 3 12นะคะ ต่อไปค่ะ5คูณ3 5 3เท่าไหร่คะ5 3 15นะคะ ต่อไปค่ะ6คูณ3 6 3เท่าไหร่คะ6 3 18นะคะ ต่อไปค่ะ7คูณ3 7 3เท่าไหร่เอ่ย7 3เท่าไหร่คะนักเรียน7 3 21นะคะโอเคค่ะทันไหมคะทันไหมลูกต่อไปดูข้อที่3นะคะ ข้อที่3 2คูณ4อันนี้ใช้สูตรคูณแม่4นะคะ2คูณ4ได้เท่าไหร่คะ2 4 8นะคะ ต่อไปค่ะ3คูณ4 3 4ได้เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะ3 4 12นะคะ ต่อไปค่ะ4คูณ4 4 4เท่าไหร่เอ่ย4 4 16ต่อไปนะคะ5คูณ4 5คูณ4ได้เท่าไหร่คะ5 4 20โอเคค่ะทันไหมคะ ทันไหมลูก ต่อไปนะคะ6คูณ4 6 4เท่าไหร่เอ่ย6 4 24นะคะ ต่อไปนะคะต่อไปดูข้อที่4นะคะ ข้อที่4 1คูณ5ใช้สูตรคูณแม่5นะคะ1 5ได้เท่าไหร่เอ่ย1 5ก็ได้5นะคะ ต่อไปค่ะ2คูณ5 2 5ได้เท่าไหร่คะ2 5เท่าไหร่ลูก2 5 10ค่ะ2 5 10นะคะต่อไป3คูณ5 3 5ได้เท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่คะ3 5 15ทันไหมคะ ต่อไปนักเรียนดูข้อที่5นะคะ ข้อ5 2คูณกับ 9 อันนี้ก็ใช้สูตรคูณแม่2นะคะ2คูณ9ได้เท่าไหร่คะ2 9เท่ากับเท่าไหร่2 9 18โอเคค่ะต่อไป ทันไหมเอ่ย2คูณ8 2 8เท่าไหร่คะ2 8เท่าไหร่ลูก2 8 16โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ2คูณ7 2 7เท่าไหร่คะ2คูณ7ได้เท่าไหร่ลูก2 7 14ค่ะ ต่อไปนะคะ2คูณ6 2คูณ6ได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ12ทันไหมคะ ต่อไปนะคะ2คูณ5 2 5เท่ากับ เท่าไหร่คะ10ค่ะ ต่อไปนะคะ2คูณ4 2 4เท่าไหร่เอ่ย คิดสิคะ2 4 8โอเคค่ะต่อไป2คูณ3 2 3เท่าไหร่คะ2 3 6นะคะ ต่อไป2คูณ2 2 2เท่าไหร่เอ่ย2 2เท่าไหร่คะ2 2 4โอเค ต่อไปข้อที่6นะคะนักเรียนมาดูข้อ6ข้อ6ก็คือ7คูณกับ3อันนี้ก็สูตรคูณแม่3นะคะ7 3เท่าไหร่คะ7 3 21 7 3 21แล้วนะคะต่อไป6คูณ3 6 3เท่าไหร่เอ่ย คิดสิคะ6 3 6 3 18นะคะ ต่อไป5คูณ3 5 3เท่าไหร่คะ5 3 15ต่อไป4คูณ3 4คูณ3ได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ4 3เท่ากับ12นะคะ ต่อไปนะคะ3คูณ3 3 3เท่าไหร่ลูก3 3เท่าไหร่คะ9ต่อไปนะคะ2คูณ3 2 3เท่าไหร่เอ่ย2 3 6นะคะ ต่อไป มาดูข้อที่7นะคะข้อที่7 4คูณกับ5อันนี้สูตรคูณแม่4นะคะ4คูณ5 4 5เท่าไหร่เอ่ย4 5 20โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ4คูณกับ4 4 4เท่ากับเท่าไหร่คะ คิดสิลูก4 4 4 4 16 4 4 16นะคะ ต่อไป4คูณกับ3 4 3เป็นเท่าไหร่คะ เท่าไหร่4 3 12นะคะ ต่อไปนะคะ4คูณ2 4 2เท่าไหร่คะ4 2เท่ากับ8นะคะ ต่อไปนะคะมาดูข้อที่8นะคะข้อที่8 5คูณกับ4 5คูณ4อันนี้ใช้สูตรคูณแม่5นะคะลูก5 4เท่าไหร่คะ5 4เท่าไหร่เอ่ย5 4 20เขียนลงไปเลยค่ะทันไหมคะ ทันไหมลูกต่อไปนะคะ5คูณ3 5 3ได้เท่าไหร่คะ5 3 15นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ5คูณ2 5 2เท่าไหร่คะ5 2 10นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนักเรียนก็ต้องฝึกท่องสูตรคูณให้แม่นๆนะคะ จะได้ทำคำตอบได้เร็วขึ้นนะคะฝึกท่องบ่อยๆนะคะลูกสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ